สวัสดีค่ะ พี่กระต่ายจากเพจญี่ปุ่นย่อยง่ายนะคะ คลิปนี้เราจะมาดูสรุปมินนะเล่ม 4 ในบทที่ 39 กันค่ะ บทเนี้ยไวยากรณ์หลักๆจะเป็นการบอกเหตุผลค่ะ เรามาดูการบอกเหตุผลตัวแรกของบทนี้กัน จะเป็นการใช้รูปเตะในการบอกเหตุผลค่ะ ถ้าใช้คำกริยาก็ผันเป็นคำกริยารูปเตะ คำกริยารูปไนก็ใช้กับไวยากรณ์นี้ได้นะคะ ให้เราผันเป็นนะคุเตะ คำคุณศัพท์อิถ้าใช้ในไวยากรณ์นี้ให้ตัดอิตัวสุดท้ายทิ้งก่อน แล้วเปลี่ยนเป็นคุเตะ ส่วนคำคุณศัพท์นะนะคะ เติมเดะเข้าไปหลังคำคุณศัพท์ได้เลยค่ะ ไวยากรณ์เนี้ยมันจะเป็นการอธิบายสาเหตุหรือเหตุผลที่ประโยคหลังมักจะมีคำแสดงความรู้สึก คำที่แสดงอารมณ์อยู่ด้วยเสมอค่ะ ไวยากรณ์นี้แปลว่าเนื่องจากจุดๆๆหรือเพราะว่าจุดๆๆอย่างเช่นตัวอย่างแรก เพราะว่าดูข่าวทางทีวีแล้วจึงตกใจมากテレビでニュースを見てびっくりしましたเห็นไหมคะที่ประโยคส่วนหลังมันจะมีคำศัพท์ที่แสดงอารมณ์ความรู้สึกคำว่าบิคุริชิมาชิตะก็แปลว่าตกใจ ตัวอย่างที่2เพราะว่าอ่านจดหมายของลูกสาวแล้วจึงรู้สึกเป็นห่วง娘の手紙を読んで心配しましたที่ประโยคส่วนหลัง คำว่าชิมไปชิมาชิตะแปลว่าเป็นห่วงก็เป็นคำศัพท์ที่แสดงอารมณ์ความรู้สึก ตัวอย่างถัดมาค่ะ เพราะว่าไม่ทำการบ้านจึงถูกครูดุ宿題をしなくて先生に叱られましたประโยคส่วนหลังของตัวอย่างที่3นะคะ ถูกดุ เวลาเราถูกดุจะเป็นยังไงคะ ก็อารมณ์ไม่ดี รู้สึกอายเพื่อนอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็เป็นรูปประโยคที่แสดงอารมณ์ความรู้สึกได้เหมือนกันค่ะ ถ้าเราสังเกตการบอกเหตุผลของไวยากรณ์ข้อนี้มันไม่มีคำนามเห็นไหม เพราะว่าคำนามเขาแยกออกมาค่ะ วิธีการบอกเหตุผลด้วยคำนามก็เติมเดะเข้าไปค่ะ ซึ่งคำนามที่ใช้ในไวยากรณ์ข้อนี้มันมักจะเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทางธรรมชาติค่ะ อย่างเช่นฝนตก หิมะตก พายุ สึนามิ แผ่นดินไหว หรือเป็นคำศัพท์ที่ใช้อธิบายเหตุการณ์หรือเรื่องราวต่างๆ เช่น อุบัติเหตุ ไฟไหม้ แบบนี้นะคะ ไวยากรณ์เนี้ยแปลเหมือนไวยากรณ์ที่แล้วเลย ก็คือเนื่องจากจุดๆๆหรือเพราะว่าจุดๆๆแบบนี้ค่ะ เพราะว่าแผ่นดินไหว ตึกจึงถล่มลงมา 地震でビルが倒れました อีกตัวอย่างหนึ่งเขาบอกว่า เพราะพายุไต้ฝุ่น รถไฟจึงหยุดวิ่ง 台風で電車が止まったไวยากรณ์ข้อนี้ก็ใช้ในการบอกเหตุผลเหมือนกันค่ะ คือไวยากรณ์โนเดวิธีการเข้าประโยคนะคะ จะใช้คำกริยารูปธรรมดา คำคุณศัพท์อิรูปธรรมดา ส่วนคำคุณศัพท์นะกับคำนาม ถ้าจะมาเข้าไวยากรณ์นี้จะต้องเติมนะก่อนค่ะ ไวยากรณ์นี้นะคะ มันก็เป็นการอธิบายสาเหตุหรือว่าเหตุผล นอกจากนั้นยังใช้ในการแก้ตัวได้ด้วยค่ะ ซึ่งการใช้ไวยากรณ์โนเดะนะคะ มันจะฟังดูสุภาพนุ่มนวล แล้วก็ฟังดูเป็นเหตุเป็นผลมากกว่าไวยากรณ์คะละค่ะ ไวยากรณ์ตัวนี้ก็แปลว่าเนื่องจากจุดๆๆเพราะว่าจุดๆๆเหมือนกันค่ะ ไปดูประโยคตัวอย่างกัน ตัวอย่างแรกเขาบอกว่า เพราะว่ามีไข้วันเนี้ยจึงหยุดเรียน熱があるので今日は学校を休みますเนื่องจากเสร็จงานแล้วจึงจะกลับบ้าน仕事が終わったのでそろそろ家に帰りますเนื่องจากของมันเกะกะช่วยเก็บหน่อยสิ荷物が邪魔なので片付けてくださいมันก็จะเป็นการบอกเหตุผลที่ฟังดูแล้วนุ่มนวลกว่าคะละนะคะ สุดท้ายไวยากรณ์ของบทที่ 39 ไม่ได้บอกเหตุผลค่ะ เขาจะฝึกให้เราใช้คำว่าโทจูเดะวิธีการเข้าประโยคของโทจูเดะนะคะ จะใช้2แบบก็คือคำกริยารูปพจนานุกรมก็ได้ หรือใช้คำนามตามด้วยคำช่วยโนะค่ะ ไวยากรณ์เนี้ยมันจะใช้ในการอธิบายว่าในระหว่างที่ทำอะไรบางอย่างอยู่เนี่ย มันก็มีเหตุการณ์ที่2ขัดขึ้นมา แปลว่าในระหว่างที่จุดจุดจุดแบบนี้ แวะซื้อกาแฟในระหว่างเดินทางไปบริษัท กิจกรรมหลักของเราก็คือการเดินทางไปบริษัทนะคะ แล้วก็แวะซื้อกาแฟเป็นการขัดจังหวะนิดนึง เราก็จะแต่งประโยคได้ว่า 会社へ行く途中でコーヒーを買いましたอีกตัวอย่างหนึ่งในระหว่างประชุมก็ปวดท้องขึ้นมา กิจกรรมหลักที่เราทำนะคะก็คือการประชุม แล้วมันก็มีเหตุการณ์ปวดท้องขัดขึ้นมาค่ะ เราก็จะแต่งประโยคได้ว่า会議の途中でお腹が痛くなりましたเป็นยังไงกันบ้างคะไวยากรณ์บทที่ 39 สั้นๆ ง่ายๆ อย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดแล้วก็ทบทวนคำศัพท์คันจิกันด้วยนะคะสำหรับน้องๆที่ชอบวิธีการสรุปไวยากรณ์ภาษาญี่ปุ่นระดับพื้นฐานสไตล์พี่กระต่าย ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube ของพี่กระต่ายด้วยนะคะ คลิปหน้าบทที่ 40 รออยู่ฝากติดตามด้วยนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ